แน่นอนไม่ว่าคำแนะนำนั้นจะเลิศเลอเพียงใดนะคะ คนที่จะเลือกได้เนี่ยก็มีแค่เจ้าของเรื่องเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่าจะเลือกชะตาชีวิตของตัวเองอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกรเองนะคะจาก Channel Page KORN A LOT นะคะยังคงเป็นกรคนเดิมนะคะ วันนี้อาจจะดูไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะกรเนี่ยก็ลองเปลี่ยน mood ตัวเองนะคะ ลองมาอ่านเป็นแนว fiction ดูบ้าง ก็เพราะว่าไปอ่านจากเพจเพจหนึ่งนะคะ ที่เป็นรีวิวหนังสือ ซึ่งเขาเนี่ยรีวิวนิยายเอาไว้หลายเรื่องเลยนะคะ จากเพจจิ้งจอกบอกเล่าค่ะ เรื่องนั้นเนี่ยก็คือเรื่องปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะค่ะ ซึ่งจริงๆตอนแรกเนี่ยชื่อเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดึงดูดกรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนแรกกรคิดว่าเขาเป็นนิยายเกี่ยวกับเรื่องแบบ หวานแหววอะไรแบบนี้นะคะ แต่พอมาได้อ่านจากรีวิวเพจจิ้งจอกบอกเล่าเนี่ยกรก็พบว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งเลยค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้ค่ะ ปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะเขียนโดยอาจารย์ Higashino Keigo นะคะ แปลโดยคุณกนกวรรณ เกตุชัยมาศนะคะ เล่มนี้จัดทำโดยน้ำพุสำนักพิมพ์นะคะจำนวนหน้าที่ ห้าร้อยเจ็ด หน้าค่ะ ช่วงหลังนี้นะคะก็อยู่ในกลุ่มหนังสือหลายกลุ่มเลยนะคะ โดยเฉพาะก็เนี่ยเห็นจากในสมาคมป้ายยาหนังสือนะคะ เขาพูดถึงงานเขียนของอาจารย์เคโงะไว้หลายเรื่องเลย ก็เลยทำให้พอจะทราบได้นะคะ ว่าอาจารย์เคโงะเนี่ยจริงๆเขาเป็นเจ้าพ่องานเขียนแนว นิยายไขปมเงื่อนงำนะคะ อย่างเล่มดังๆของเขาเนี่ยก็อย่างเช่นเรื่องความลับ เรื่องรักลวงตาย เรื่องฆาตกรรมคืนฝนดาวตก แต่พอมาเป็นเล่มนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะเนี่ยเป็นเล่มที่ออกแนว feel good อบอุ่นหัวใจนะคะ แต่จริงๆเขาก็จะมีซ่อนปมอะไรบางอย่างที่แต่ละตัวละครนั้นเชื่อมถึงกันค่ะ แล้วก็จะมาเล่าถึงบรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกของตัวเรื่องคร่าวๆให้ฟังค่ะ ซึ่งกรเองเนี่ยก็เพิ่งจะเข้าวงการอ่านนิยาย fiction แนวนี้นะคะ ถ้ามีอะไรก็ชี้แนะกันด้วยนะคะ เรื่องราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่มีหัวขโมยสามคนนะคะ ไปขโมยของยามดึกกลางดึกคืนหนึ่งค่ะ แล้วทีนี้พวกเขาเนี่ยก็หนีตำรวจนะคะ หนีจากการตามหา แล้วก็มาหลบซ่อนที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง บ้านนี้เนี่ยร้างมาถึง สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ แต่ปัดฝุ่นหน้าร้านหน่อยๆก็พอจะเห็นลางๆค่ะว่าร้านนี้ชื่อร้านชำนามิยะ พวกหัวขโมยสามคนเนี่ยคิดว่าจะมาหลบซ่อนตัวที่นี่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวรุ่งเช้าเนี่ยก็จะหาทางหนีกันต่อไปค่ะ ซึ่งขณะที่เข้ามาหลบซ่อนตัวที่นี่เนี่ยก็ต่างคนต่างพากันเดินทั่วบ้านแล้วก็สำรวจบ้านดูค่ะก็พบว่าไปเจอนิตยสารเล่มหนึ่งนะคะ ที่เขียนเล่าเรื่องของร้านชำแห่งนี้ ร้านชำเนี่ยเจ้าของเดิมคือคุณตานามิยะค่ะ ซึ่งเขาว่าร้านนี้เนี่ยไม่ใช่ร้านชำธรรมดา แต่เป็นร้านชำที่รับปรึกษาปัญหากลุ้มใจของคนทั่วเลยค่ะ แล้วร้านนี้เนี่ยในยุคนั้นก็เป็นร้านที่ดังมากร้านหนึ่ง ในขณะที่สำรวจบ้านอยู่นั้นก็มานั่งคุยกันนะคะ แล้วอยู่ดีๆก็มีเสียงซองจดหมายอันนึงเนี่ย ตกมาใส่ที่ประตูม้วนหน้าบ้านสามโจรนี้ก็ตกใจมากเลยนะคะคิดว่ามีคนเนี่ยเข้ามาแต่ปรากฏว่าพอแง้มประตูไปดูก็ไม่มีใครเลยแต่มีซองจดหมายอันนึงเนี่ยลงมาจริงๆนะคะแล้วก็พบว่าจดหมายฉบับนี้เนี่ยเขียนมาเพื่อขอคำปรึกษาปัญหากลุ้มใจจริงๆด้วยค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นหัวขโมยแต่ก็ไม่ได้เป็นหัวขโมยขโจรที่มีจิตใจอำมหิตนะคะแต่ที่กลายมาเป็นโจรเพราะว่าสถานการณ์ทางการเงินเนี่ยมันบีบบังคับในหนังสือเนี่ยจะเล่าอยู่ตอนนึงเลยนะคะว่าจุดกำเนิดของคุณตานามิยะที่แปลสภาพจากร้านชำเนี่ยกลายมาเป็นร้านที่รับปรึกษาปัญหาผู้คนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากอะไรค่ะซึ่งในตอนนั้นนะคะชุมชนเล็กๆแห่งนี้เนี่ยก็มีเด็กมากมายนะคะแล้วก็ชอบมาคุยกับคุณตานามิยะซึ่งเด็กๆเนี่ยก็จะชอบตั้งคำถามอะไรที่กวนๆคุณตานามิยะค่ะอย่างเช่นมีครั้งหนึ่งเนี่ยเด็กคนนึงนี่ถามว่าครั้งนี้เนี่ยคะแนนสอบตัวเขาก็ไม่ค่อยดีเลยทำยังไงคุณครูถึงจะให้คะแนนเต็มคุณตานามิยะก็เลยบอกไปว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูก็ต้องไปบอกให้คุณครูออกข้อสอบเกี่ยวกับตัวหนูหนูก็จะได้คะแนนเต็มคือคำถามแล้วก็คำตอบเนี่ยก็จะเหมือนเป็นอารมณ์ทดสอบปัญหาเชาวกันนะคะแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆมากเลยค่ะแต่ถ้าว่าครั้งหนึ่งก็มีคนเขียนจดหมายมาถามปรึกษาปัญหาชีวิตแบบจริงๆจังๆซึ่งคุณตานามิยะเองเนี่ยพอได้อ่านจดหมายนั้นก็รู้สึกว่าเป็นปัญหาที่เขาจะมองข้ามไม่ได้แล้วก็มีใจอยากจะช่วยตอบคนที่กำลังมีปัญหาเหล่านั้นค่ะถึงแม้ว่าจดหมายที่เขียนมานั้นจะเป็นปัญหาของคนอื่นนะคะแต่คุณตานามิยะก็ไม่เคยละเลยในจุดนี้เลยคุณตานามิยะเนี่ยจะตั้งใจเขียนตอบมากเลยนะคะโดยตัวเขาเองเนี่ยก็จะคิดไปค่ะว่าคนที่เขียนจดหมายฉบับนี้มาเนี่ยมีจุดประสงค์หรือว่ามีเป้าหมายชีวิตอะไรกันแน่พวกเขาเนี่ยต้องการชีวิตแบบไหนแล้วก็คุณตาก็จะสวมความรู้สึกเหล่านั้นลงไปในการเขียนด้วยซึ่งการเขียนโต้ตอบเนี่ยนะคะคุณตานามิยะจะไม่สามารถรู้ได้ค่ะว่าจดหมายที่ส่งมาเนี่ยมาจากใครจะไม่มีชื่อจริงจะไม่มีหน้าให้เห็นนะคะโดยคนที่จะเขียนจดหมายเข้ามาที่ร้านชำนี้นะเขาก็จะเขียนแล้วก็เอาไปหย่อนไว้ตรงประตูม้วนหน้าบ้านค่ะแล้วพอคุณตานามิยะเขียนจบเนี่ยท่านก็จะเอาไปหย่อนไว้ในกล่องนมเพราะตอนกลางดึกเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของจดหมายก็มาเปิดกล่องนมดูถ้าเกิดเขียนมีแต่หน้าชื่อนิรนามของตนเนี่ยตัวเองก็หยิบจดหมายของตัวเองไปโดยจดหมายแต่ละฉบับที่คุณตานามิยะเขียนตอบเนี่ยนะคะเขาจะใช้ความรู้สึกที่รอบคอบมากๆในการตอบถ้าไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีภูมิพื้นหลังอะไรมาก่อนคุณตาเนี่ยจะเขียนจดหมายตอบกลับว่าขอรายละเอียดในจุดนั้นจุดนี้เพิ่มเติมโดยคุณตาเนี่ยจะไม่พยายามตัดสินเรื่องราวของคนคนนั้นเพียงแค่ครั้งแรกแต่อยากจะรู้ให้รอบด้านก่อนค่ะแล้วหลายๆครั้งก็พบว่าจดหมายที่ถูกเขียนมานั้นก็เจ้าของจดหมายเนี่ยเขาก็มีคำตอบในใจอยู่บ้างแล้วเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาต้องการใครสักคนที่จะมายืนยันคำตอบเขาค่ะว่าสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกนั้นถูกต้องแล้วโดยเฉพาะถ้ามีใครสักคนที่ไม่ได้รู้จักเรื่องราวของเรามาฟังเรื่องของเราและแนะนำเรา เราจะรู้สึกว่ามันปลอดภัยมากขึ้นค่ะ หัวขโมยสามคนนี้นะคะ ก็มีความสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าทำไมผู้คนเหล่านี้เนี่ยยังเขียนจดหมายมาทั้งๆที่คุณตานามิยะเนี่ยเสียชีวิตไปกว่า สามสิบ ปีแล้ว แต่ที่น่าอัศจรรย์กว่านั้นก็คือ พบว่าจดหมายที่เขียนมาเนี่ยน่าจะมาจากอดีตค่ะ เพราะว่าคนในจดหมายเนี่ยไม่รู้จักการใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตด้วย ซึ่งในบรรดาหัวขโมยสามคนนี้นะคะ ก็จะมีคนหนึ่งเนี่ยเป็นสาย soft อ่อนโยนนะคะ พออ่านปัญหาของคนอื่นเนี่ยก็รู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจแล้วก็อยากจะตอบกลับไปค่ะ ตอนแรกเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่เห็นด้วยหรอกนะคะ แต่พอทำไปทำมาพอเขียนเสร็จเอาไปหย่อนที่กล่องนม อีกไม่นานก็มีจดหมายฉบับใหม่เนี่ยตอบกลับเข้ามา พวกเขารู้สึกว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมานี้เนี่ยพวกเขาแทบจะไม่เคยทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเลย จากการที่พวกเขาได้เขียนจดหมายตอบกลับปัญหาเหล่านั้นของคนอื่นเนี่ยเพื่อช่วยแก้ปัญหา แล้วก็พบว่าพวกเขาเหล่านั้นลงเอยด้วยความสุขสามคนนี้ก็รู้สึกว่าอิ่มเอมใจ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังทำในสิ่งที่มีคุณค่าอยู่ค่ะ ปาฏิหาริย์ของร้านชำที่สามารถทำให้คนในยุคปัจจุบันสามารถเขียนจดหมายตอบกลับคนในอดีตได้เนี่ยมันก็เลยทำให้สามคนนี้นะคะ บางทีเนี่ยเขาก็จะใช้สิ่งที่เขารู้ล่วงหน้ามา หรือว่ารู้ว่าเหตุการณ์ในอนาคตเนี่ยกำลังจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปเตือนกับคนในจดหมายด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเขาจะเขียนโดยที่ไม่กระทบกับชะตากรรมหรือว่าชีวิตของใคร โดยจดหมายที่ส่งมานะคะ แล้วก็ถูกเขียนเอาไว้ในเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีสี่เรื่องราวสี่ฉบับค่ะ โดยเริ่มต้นมาที่ฉบับแรกเนี่ยเป็นเรื่องราวของสาวนักกีฬาฟันดาบคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเธอก็มีฝีมือด้วยระดับแบบเป็นทีมชาติจะส่งตัวไปโอลิมปิกเลยค่ะ เธอก็กำลังมีความรักแล้วก็ plan ที่จะแต่งงานกับแฟนหนุ่มด้วย แต่ในขณะที่ต้องตัดสินใจว่าจะไปโอลิมปิกดีหรือเปล่า แฟนก็ป่วยนะคะ แล้วหมอก็วินิจฉัยว่าเขาเนี่ยป่วยหนักมากจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น ถึงจุดนี้เนี่ยนักกีฬาสาวคนนี้จะต้องเลือกตัดสินใจค่ะ ระหว่างอนาคตของเธอและความฝันที่จะไปโอลิมปิก หรือว่าจะเลือกใช้เวลาเพื่อสร้างความทรงจำสุดท้ายกับคนที่เธอรัก เธอก็เขียนจดหมายมาถามนะคะสำหรับจดหมายฉบับนี้ถ้าได้ฟังประมาณนี้ทุกคนคิดยังไงกันบ้างคะ และจดหมายฉบับที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะ ที่จริงๆแล้วเขามีความฝันที่อยากจะเป็นนักดนตรีค่ะ แต่ทางบ้านเนี่ยก็อยากให้เขาเนี่ยไปเรียนหนังสือแล้วก็กลับมาสืบทอดกิจการขายปลาของที่บ้านเพราะว่ามันหลายช่วงอายุคนแล้ว เขารู้ตัวมาตลอดนะคะว่าตัวเองนั้นมีสปิริตอันแรงกล้ามากที่อยากจะเป็นนักดนตรีให้ได้แล้วรู้ว่าการทำงานการขายปลาหรือว่าการไปเรียนเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากจะทำถึงขั้นหนีเรียนนะคะไม่ได้ไปเรียนเข้ามหาวิทยาลัยอย่างที่พ่อแม่ตั้งใจไว้ เคยมีครั้งหนึ่งที่คุยกับพ่อแล้วพ่อก็บอกว่าจริงๆตัวท่านเองเนี่ยตอนสมัยหนุ่มก็ไม่ได้อยากจะมาสืบทอดกิจการเหมือนกันแต่ท่านก็ต้องเสียสละถ้าอย่างนั้นแล้วชายหนุ่มคนนี้จะเลือกอะไรดีระหว่างเลือกตามความฝันของตัวเองหรือว่าจะเลือกกลับมาสืบทอดกิจการแห่งนี้ส่วนจดหมายฉบับที่สามนะคะเป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ในช่วงวัยประถมนะแล้วก็ฐานะที่บ้านเนี่ยร่ำรวยเลยค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าที่บ้านเนี่ยพ่อกับแม่ทำธุรกิจอะไร รู้แค่ที่บ้านเนี่ยมีเงินนะคะ เขาเนี่ยร่ำรวยถึงขนาดสามารถซื้อแผ่นสะสมนะคะ แผ่นเพลงของวง The Beatles มาเก็บไว้เกือบทั้งคอลเลกชันเลย แต่แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเหตุการณ์ก็พลิกผันนะคะ เพราะพ่อกับแม่เนี่ยเปลี่ยนไป ฐานะทางการเงินของบ้านเนี่ยย่ำแย่ลง พ่อกับแม่บอกว่าในสัปดาห์หน้าเราจะต้องเก็บของเพื่อย้ายบ้านหนีหนี้กันแล้ว อันที่จริงเด็กผู้ชายคนนี้แน่นอนแหละเขาก็รักที่นี่นะคะ แล้วก็ไม่อยากจะจากที่นี่ไปเลย ปัญหากลุ้มใจของเขาก็คือเขาเนี่ยไม่ได้อยากจะจากที่นี่ไป แต่ในขณะเดียวกันนี่ก็คือพ่อแม่ของเขา แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาทิ้งท่านทั้งสองคนไปไม่ได้ แต่ในเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนนี้ตรงนี้นะคะ เขาจะมีการเชื่อมโยงกับช่วงที่วง The Beatles กำลังจะแตกวงแล้วกับเรื่องราวของหนังสารคดีในยุคนั้นนะคะ เรื่อง Let It Be ซึ่งสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเด็กผู้ชายคนนี้เขาอาจจะไม่ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำที่ได้รับจากจดหมายของร้านชำนามิยะนะคะ แล้วเรื่องเรื่องนี้เนี่ยก่อนว่าก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างลึกซึ้งนะ แล้วก็ทำให้เราเห็นถึงสายสัมพันธ์อะไรบางอย่างค่ะและจดหมายฉบับที่สี่ฉบับสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งอายุ สิบเก้า นะคะ ซึ่งเธอก็ไม่ได้เรียนจบสูงนะคะ ทำงานก็กลางวันเนี่ยก็จะไปเป็นคนชงชาเป็นแม่บ้านชงกาแฟให้กับพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเธอบอกว่างานของเธอเนี่ยคล้ายๆกับเป็นเบคนหนึ่ง แต่พอกลางคืนเนี่ยเธอไปเป็นสาวนั่งดริงก์ เธอตั้งใจที่จะเอาเงินก้อนนี้นะคะ ไปตอบแทนผู้มีพระคุณของเธอ พอทำไปทำมาก็รู้สึกว่างานกลางคืนแบบนี้เนี่ยทำรายได้ได้ดี แล้วก็เริ่มมีลูกค้าเนี่ยเอ็นดูในตัวเธอมากขึ้น แต่งานนั่งดริงก์นี้นะคะ เป็นงานที่ entertain ลูกค้าเฉยๆ กินข้าวด้วยกัน นั่งดริงก์ด้วยกัน แต่ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางกายอะไรกันนะคะปัญหาที่เธอขบคิดมาโดยตลอดนะคะ ก็คือเธอควรที่จะลาออกจากงานที่บริษัทดีไหม แล้วก็มาทำงานเป็นเด็กนั่งดริงแบบเต็มตัวไปเลย เธอคิดว่าถ้าเกิดจับอาชีพนี้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยจะทำให้เธอเนี่ยสามารถเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแน่ๆ แล้วก็สามารถที่จะเปิดร้านของตัวเองได้ ซึ่งอันที่จริงเนื้อหาในจดหมายของฉบับนี้เนี่ยมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ บางทีถ้าเกิดเราฟังเพียงเผินๆถึงสาวคนนึงที่อยากจะไปนั่งดริงตอนกลางคืนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าการที่เธอคิดแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดสั้นนะคะ และแน่นอนหัวขโมยสามคนนี้นะคะ ที่กำลังจะเขียนจดหมายตอบกลับไปเนี่ยก็คิดเหมือนกันเลยค่ะ แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ละความพยายามในการเขียนจดหมายตอบกลับนะคะ คือพยายามถามข้อมูลให้ได้มากที่สุดว่าตัวเธอเนี่ยมีอะไรมาก่อนไหม หรือว่ามีความรู้สึกอย่างไรที่เกิดขึ้นนะคะ อะไรทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจอยากจะต้องทำงานกลางคืนแบบนี้ เรื่องราวของคนที่เขียนจดหมายมานะคะ ทั้งสี่คนสี่ฉบับเนี่ยเขาก็จะมีจุดเชื่อมมีสถานที่บางอย่างที่มันเอ่อเชื่อมโยงกันนะคะ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่ทำไมอาจารย์เคโงะถึงเป็นคนที่สามารถเขียนนิยายในแนวไขปมเงื่อนงำได้ ก่อนเพราะว่าในช่วงที่อ่านนะคะ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามตัวเองนะคะ ว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าใครสักคนเดินมาหาเราด้วยปัญหาที่เขากำลังมีอยู่เนี่ย แล้วเราจะตอบกลับเข้าไปยังไง เราจะมองเห็นถึงความรู้สึกลึกๆของเขาไหมว่าเขากำลังพบเจอกับอะไรบ้าง จริงอยู่นะคะที่เราเนี่ยรับฟังปัญหาของคนอื่นแล้วรู้สึกว่าปัญหาของเขาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ง่ายมากทำไมเขาถึงไม่ตัดสินใจแบบนั้น เราเนี่ยในฐานะคนภายนอกเรามองทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างแบบทะลุปุโปร่งนะคะ แต่ใจความคือถ้าเกิดในทางกลับกันวันหนึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นกับตัวเรา เราเนี่ยจะรู้สึกอย่างไร เราจะตัดสินใจกับเรื่องนั้นอย่างไรแล้วตัวเราเองเนี่ยจะรับมือกับปัญหานั้นยังไง ตาเราเนี่ยจะมืดบอดไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่ผู้คนเนี่ยพากันเขียนจดหมายเข้ามาปรึกษาเรื่องกลุ้มใจกับร้านชำนามิยะแห่งนี้นะคะ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราคิดนะคะ ว่าเวลาผู้คนเขาต้องการที่จะปรึกษาปัญหาจริงจังในชีวิตเขาเนี่ยเขาต้องการความเห็นแบบจริงๆที่ไม่มีอคติจากคนที่รู้จักเรื่องราวของเขามาก่อน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็คือการรับฟังเรื่องราวของคนอื่นค่ะ และแน่นอนไม่ว่าคำแนะนำนั้นจะเลิศเลอเพียงใดนะคะคนที่จะเลือกได้เนี่ยก็มีแค่เจ้าของเรื่องเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่าจะเลือกชะตาชีวิตของตัวเองอย่างไรค่ะ เล่มนี้นะคะน่าจะเป็นเล่มแรกเลยที่ดึงตัวเองเข้าสู่วงการนิยายนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับฟังกันมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรแนะนำติชมมาบอกกันได้เสมอนะคะก็สามารถติดตามกรได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านช่องทางนี้นะคะ YouTube Channel KORN a LOT หรือว่าทาง Facebook ค่ะ หรือจะฟังเป็น podcast นะคะ ย้อนหลังบน Spotify Blockdit Google Podcast Apple Podcast Podbean นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะคะ คือทุกคนอาจจะรู้สึกว่าดูแปลกๆไปนะคะ แล้วก็ยังไม่ค่อยคุ้นตาเนอะ คือขนาดก่อนเองก็ยังรู้สึกว่าตัวเองก็ยังดูหน้าตาแปลกๆเลยนะคะ ก็ไว้สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะคุ้นเคยกันมากขึ้น จริงๆตามันก็ดูแบบไม่เท่ากันเนอะ สองข้างเนอะ เพราะว่าตอนเช้าตื่นมาแล้วอยู่ดียุงมันก็กัดตานะคะ มันกัดได้ตรงจุดจริงๆ เรื่องราวนี้เนี่ยเขาเปิดเรื่องมาที่ว่ามีหัวขโมยสามคนนะคะ ไปขโมย